มนุษย์เงินเดือนพนักงานประจำจะทำยังไงดีให้เงินนั้นเติบโตและงอกเงย ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับ การลงทุนเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะคุณต้องเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้ ถ้าคุณลงทุนและได้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อ นั่นแปลว่าคุณกำลังเสียเงินทุกปี ในวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนจะมีวิธีลงทุนแบบไหน ให้ได้ผลตอบแทนกลับมาเอาชนะเงินเฟ้อได้ครับ หนึ่ง ฝากธนาคาร การฝากธนาคารก็เป็นวิธีที่จะช่วยคุณเก็บเงิน หรือว่ามีเงินเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ แต่มันอาจจะแค่นิดเดียว เพราะอัตราดอกเบี้ยจากการฝากธนาคารนั้นแน่นอนมันไม่สามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้ แต่มันก็ยังดีกว่าการที่คุณไม่เก็บเงินหรือคุณไม่ทำอะไรเลยครับ คุณอาจจะเลือกเก็บเงินส่วนนี้ไว้ในบัญชีเงินฝากประจำก็ได้ครับ ยิ่งเดี๋ยวนี้มันสามารถหักจากบัญชีเงินเดือนของคุณได้เลย เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ครับ ในการลงทุนของคุณ สอง หุ้น การลงทุนในหุ้นนั้นคือการที่คุณเข้าไปมีส่วนร่วมกับบริษัทที่คุณสนใจ บริษัทที่ดูดีมีอนาคต การเล่นหุ้นก็อาจจะแบ่งเป็นสองแบบหลักๆนะครับ นั่นก็คือแบบเน้นคุณค่ากับอีกอันนึงก็คือแบบเทคนิคอลนะครับ ก็คือดูกราฟ ดูเทคนิคอะไรแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบไหน การลงทุนในหุ้นนั้น มันมีความผันผวนสูงครับ มันมีปัจจัยทั้งจากภายนอก และก็ภายในหลายอย่างนะครับ สิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือการศึกษาหาความรู้ให้ดีครับ แล้วก็การบริหารจัดการเงินนั่นเองครับ และแน่นอนครับ หุ้นที่มีความเสี่ยงสูงก็อาจจะให้ผลตอบแทนกลับมาที่สูงแต่ถ้าหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำมันก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่ต่ำกว่า แต่ไม่ว่าจะความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำสิ่งที่ต้องมีแน่ๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือคุณต้องศึกษาหาความรู้กับมันให้ดีครับ สาม อสังหาริมทรัพย์ พนักงานเงินเดือนหลายคนนะครับ ก็อาจจะใช้วิธีการไปซื้อคอนโดเพื่อมาปล่อยเช่า ไปซื้อบ้านเพื่อให้คนอื่นมาเช่านะครับ เป็นการสร้างรายได้จากการที่คุณเช่ามาให้เขาไปผ่อนธนาคารไปจ่ายค่างวดค่าผ่อนต่อเดือนให้กับคุณ หรือคุณอาจจะได้เงินนะครับ จากการที่ราคาของอสังหาริมทรัพย์นั้นมันเพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรดูนั่นก็คือทำเลที่ตั้งของมันมีความต้องการอยู่ในย่านที่ดีไหม เอ่อ เป้าหมายของคุณคนที่อยากให้เช่าเขาเป็นใครอยู่ในที่ที่เหมาะสมหรือเปล่า แน่นอนครับว่าคุณก็ควรจะต้องมีความรู้ศึกษาหาวิธีจัดการ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายนะครับ สิ่งที่คุณต้องคำนึงอีกอันหนึ่งนั่นก็คือสภาพคล่องสำหรับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นี้ มันอาจจะไม่ค่อยคล่องมาก ไม่ค่อยว่องไว ไม่ค่อยรวดเร็วเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะต้องอาศัยระยะเวลา เพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีครับ สี่ กองทุนรวม กองทุนรวมก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่คุณสามารถเอาเงินไปลงได้ เพราะคุณไม่ต้องวุ่นวายไปบริหารจัดการอะไรกับมันมาก เพราะมันจะมีคนคอยดูให้คุณครับ และที่สำคัญก็คือคนที่คอยบริหารจัดการกองทุนรวมให้กับคุณเนี่ย เขาจะช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงให้คุณด้วยครับ เพราะเขาก็อยากได้กำไรและในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่อยากจะเสียเงินครับ เพราะฉะนั้นอัตราผลตอบแทนสำหรับกองทุนรวมนี้ก็อาจจะไม่สูงมาก แต่ก็ยังดีก็ถือว่าอาจจะเอาชนะอัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อได้ครับ ห้า ทอง การที่คุณมีเงิน คุณอาจจะไปลงทุนในทองก็ได้ครับ คุณอาจจะซื้อทองเก็บไว้เนาะ เพราะไม่ว่ายังไงทองเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินสากลเนาะที่คุณสามารถเอาไปแลกได้ทั่วโลกนะครับ ทองก็คือ God Money นะครับ มันจะไม่เสื่อมค่า มันจะไม่สูญสลายหายไปเด็ดขาด ยามเกิดสงครามนี้คุณก็สามารถเอาทองเนี่ยไปแลก เอาไปใช้ เอาไปเอาเงินมาจากไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศได้นะครับ และในทุกๆวันนี้ครับ ราคาทองมันก็มีแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อย เพราะฉะนั้นการที่คุณได้เงินมา คุณเอามาซื้อทองเก็บไว้สะสมไว้ มันก็เป็นทางที่ดีอันหนึ่งครับ และสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ การลงทุนที่ดีที่สุด นั่นก็คือการลงทุนในตัวคุณเองครับ การที่คุณเนี่ยศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการหาเงิน หรือแม้กระทั่งทักษะในการจัดการเงิน รู้เรื่องเงิน หรือทักษะในการลงทุนเนี่ย มันจะยิ่งทำให้คุณนะครับ มีความรู้มากขึ้น มีทักษะมากขึ้น สามารถหารายได้และจัดการรายได้ของคุณได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเองครับ ทรัพย์สินที่คุณได้มากองทุนรวม อสังหาสิ่งต่างๆ ทองมันอาจจะมีมูลค่าสวิง หุ้นมันอาจจะขึ้นหรืออาจจะลงนะครับ แต่การที่คุณลงทุนในตัวเองนะครับ มันจะไม่มีใครเอาความรู้เหล่านี้ไปจากคุณได้เลย และมันจะยิ่งดีกว่ามากๆนะครับ ถ้าคุณไปศึกษาหาความรู้เหล่านั้น และลงมือทำพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ ผม Toey Chanin ครับ